สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Honda Forza สามร้อย ตัว Gen สอง แต่ง touring ทั้งคัน คันนี้ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาดนะครับผม มาดูกันเลยครับว่าคันนี้แต่ง touring ที่บอกมีอะไรบ้างนะ พร้อมใช้งานจริงนะเปล่านี่ เห็นเห็นอันดับแรกเลยนะครับ ชิวหน้านะครับ ชิวหน้าแต่งยางหน้าหลังอย่างเยอะอยู่เลยนะครับผม crash bar สปอตไลท์หนึ่งคู่ crash bar ซ้ายขวานี่คือเต็มลำเลยนะ สะอาดและคันนี้เป็นท่อเดิมผ่านะครับผมคอสแตนเลสนะครับผมนี่ touring ต้องมีอะไร กล่องพร้อมเดินทาง กล่องหลังเป็นของ Shark สี่สิบแปด ลิตร พร้อมที่พิงหลัง และ Shark ตัวนี้ตัวแพงเลยนะ แพงกว่าปี๊บหลาย ๆ รุ่นอีกนะ นี่เบาะเบอะไม่มีขาดนะครับ สีสวยของแต่งจุกจิกมีอีกหน่อยนึง ตุ่มปลายแฮนด์ของไลเทคแล้วก็มีคาร์บอนอยู่ สอง ชิ้น นี่ฝาถังน้ำมันแล้วก็เกะหน้าซ้าย หล่อขนาดนี้ จัดไป ดูเลขไมล์คันนี้กันเลยนะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้น และรถสวิตเรียบร้อย น้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่ ขออนุญาตทำการซาร์เลยฮะ เป็นไง ฟังเสียงท่อเดิมผ่าดิ นุ่ม เบิ้ลไปที มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยครับ นี่ เฮ้ย สปอตไลท์ครับ สปอตไลท์มีสอง step ซ้าย ขวา สูงต่ำอ่า อ่าเฟี้ยว มาดูมอเตอร์ที่ทำงานปกติหรือเปล่า มอเตอร์ชิลทำงานปกตินะครับ อ๋อรอ รอ ขวา ซ้าย แต่ อ้าว กดผิด แต่นี่ แต่ อ่า คันนี้แต่ลม ไฟฉุกเฉิน ไฟเบรก เรียบร้อย คันนี้ ไม่อยากเบิ้ลเยอะ <laughs> ขออนุญาตดับเครื่องครับ จัดไปครับสำหรับเจ้า Honda Forza สามร้อย รถปี สองพันสิบแปด ทะเบียนโอน จัดทรงมาหล่อขนาดนี้ จัดไปฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน จบทุกขั้นตอน ผ่อนเพียง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ งวดเท่านั้น หรือจะเป็นราคาเงินสดนะครับ เงินสดอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ไม่ขายเอาไปเพียง แปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผม สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นีรับสาย หรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระรามสอง ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไลน์แอด แอด ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ มีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมาช่วยคะแนนคะแนนด้วยนะครับว่าส่วนของผมกับส่วนของลูกค้าสวยไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมคันนี้เอาไปเลยครับ เก้า คะแนนหล่อๆขนาดนี้พร้อมใช้งานกันเลยฮะ ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ